พี่ครับพี่ครับพี่พี่ไวเวสไวเวสไวเว
B Y V Y B
สพี่ไวเวส
Y V.
อยากดูคลิปกันมากใช่ไหม มึงดูและกด sub ให้กู เลื่อนลงและกด เออ เดี๋ยวกูทำคลิปออกมาอีก สวัสดีท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ครับผม คลิปนี้คือการรีวิวปืนประมูลทุกชนิดนะครับผม แล้วก็การจัด tier ด้วยครับผม การจัด tier คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผม ถ้าใครเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผม ก็ไปดูคลิปกันเลย let's go มาดูกันที่ปืนที่แพงที่สุดอันแรกก่อนก็คือ Spitfire Revolving Sniper นะครับผม โดย Spitfire ตอนนี้โดน nerf เหลือแค่ ยี่สิบ damage นะครับผม ยิงระยะประชิดนะ ส่วนระยะไกลโดนเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย damage ระยะไกลนะครับผม ก็ยิงหัวอยู่ที่ สามร้อย damage ระยะที่ไกลที่สุดนะครับผม ก็ตอนนี้ Spitfire ไม่สามารถยิงระยะใกล้ได้แล้ว เหลือไปฟาร์มก็คือยากขึ้นมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครจะซื้อก็คิดดีหน่อยละกันนะครับผม ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับผม คิดดีๆก่อนนะ เพราะว่าฟาร์มไม่ได้แล้ว และระยะประชิดก็สู้ไม่ได้อีก ตอนนี้ Spitfire ผมขอจัดอยู่ในแค่ tier A ก็พอนะครับผม มาดูปืนที่แพงรองลงมาจาก Spitfire นะครับผมก็คือ Patterson Nava นั่นเอง โดย Patterson Nava damage ยิงตัวอยู่ที่ สี่สิบ นะผมและ damage ยิงหัวอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับผม โดยปืนนี้เป็นปืนที่ใคร click switch แม่นๆ โหดมากเลยนะครับผมนะ ถ้าใครจะ combo click switch โหดๆนะ ก็ใช้ปืนนี้ได้นะครับผม และ damage แรงมากๆนะครับผม สามารถ fan fire ได้ด้วยนะครับผม แต่ไม่รัวเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครจะซื้อนะผมขอจัดให้อยู่ tier S เลยละกัน เพราะว่ามันดีมากๆเลยนะครับผมในการ click switch นะ มาดูกันที่ปืนที่แพงรองลงมาดีกว่าก็คือ Lancaster นั่นเอง โดยปืน Lancaster เป็นปืนพกสี่รู damage แรงมากๆครับผม เป็นปืนที่ยิงหัวนัดเดียวตายผมยิงไกลยิงแรงนะผมยิงหัวอยู่ที่ หนึ่งร้อย up นะครับผมยิงตัวอยู่ที่ สี่สิบห้า damage นะครับผม โดยปืนนี้ click switch มันมากๆนะครับผมและ reload ไม่ได้ไวนะ แต่ปานกลางนะครับผมไม่ได้ไวมากขนาดนั้น แต่ก็แนะนำให้เอาไปใช้ได้นะครับผมสาย พี วี พี ต้องมีทุกคนนะครับผมปืนนี้ขอจัดให้อยู่ใน tier S นะครับผม มาดูกันที่ปืนต่อมาก็ผมก็คือ Swan Loose Prototype นั่นเองนะครับผม โดยปืน Swan Loose นี้เป็นปืนที่ยิงตัวอยู่ที่ ยี่สิบแปด damage ยิงหัวอยู่ที่ หกสิบสาม damage นะครับผม และเป็น automatic นะครับผม เป็นปืนที่ยิงรัวได้นะครับ แล้วก็ reload เป็น magazine ผมมี แปด นัดนะครับผม โดยการที่ damage น้อยขนาดนี้ผมแต่ reload เป็น magazine แล้วก็ automatic ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับผม ปืนนี้ผมขอจัดให้อยู่ใน tier S แล้วกันนะครับผม ปืนต่อมาก็คือ Guy Cross Chain Carbine นะครับผม โดยปืน Guy Cross นี้ damage อยู่ที่ สิบสอง damage นะครับผม ยิงหัวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ damage ครับผม อาจจะเห็นว่า damage มันน้อยนิดเหลือเกินนะครับผม แต่ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม เพราะว่ามันมี สี่สิบ นัดนั่นเองนะครับผม และเป็นปืน automatic ด้วยนะครับผม โดยปืนนี้สามารถยิงรัวได้ประมาณ สี่สิบ นัดนะครับผม แต่แลกมาด้วยการ reload ที่ช้ามากๆนะครับผม ผมขอจัดให้อยู่แค่ tier B ก็พอนะครับผม เพราะว่ามัน reload ช้าเกินไป แล้วก็ยิง damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ มาดูกันต่อมาผมก็คือปืนไกคอส Chain Pistol นั่นเอง ก็คือปืนไกคอสแบบปืนพกนะครับผม โดยปืนพกไกคอสอันนี้ครับผม damage ยิงตัวอยู่ที่ สิบ damage damage ยิงหัวอยู่ที่ ยี่สิบ damage นะครับผมบรรจุนัดได้ ยี่สิบห้า นัดนะครับผมเป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะครับผม โดยปืนนี้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นปืนไกคอสที่ย่อลงมานะครับผม damage ก็น้อยลงขึ้นอีกนะครับผม ก็ถ้าใครจะซื้อมาก็คิดดีๆหน่อยละกันนะครับผมผมจะจัดให้อยู่ใน tier C นะ เรียบร้อยนะครับผม คลิปทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดๆนี้กันด้วยนะครับผม และใครอยากดู tier ทั้งหมดรอท้ายคลิปนะครับผม ผมจะปล่อยไว้ให้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยละกันสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่กันสวัสดีครับ